สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับอีสานพาแซ่บ มามื้อนี้ก็สิพามากินแกงพุงปลาหรือว่าแกงไตปลาค่ะพี่น้อง กินกับขนมจีนค่ะ หอมๆ ค่ะพี่น้อง มาค่ะ อันนี้ก็เอามาตั้งโชว์ซื่อๆ ดอกพี่น้อง แล้วก็ยกออก มาค่ะ กินนำกัน ตั้งให้เบิ่งค่ะ ว่ามันหอมมันแซ่บคัก อันนี้ก็ราดไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มานะคะ ขนมจีนค่ะ ก็สิมีไข่ต้มนำค่ะ หน่อยหนึ่ง แล้วก็ผักลวกค่ะ ผักกันจองลวก หอมคัก อันนี้ก็ผักชูรส ผักชูรส ผักชูรสลวก แต่แกงก็แกงใส่หน่อไม้ แล้วก็มะเขือ มีเพกานำค่ะ น้ำพุงปลากะดองเองค่ะ พุงปลามันเป็นคนดองเองค่ะพี่น้อง หอมหอมแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ